วันนี้ The Exclusive All Review ขอเสนอ สิบ รายชื่อของเล่นสุดคุ้มจากซีรีส์ Kamen Rider ทั้งนี้การจัดอันดับขึ้นอยู่กับความชอบส่วนตัวนะครับผม เริ่มกันด้วย Mask Rider ตัวแรกอย่าง Kamen Rider คูกะและอากิโตะ ทำไมเอาถึง สอง ตัวนี้มารวมกันล่ะครับ เพราะว่า สอง ตัวนี้ลูกเล่นนั้นช่างคล้ายคลึงกันเหลือเกิน ก็คือการกดปุ่มเพื่อเล่นเสียง แต่ว่าที่ติดใน list ของเรานี่ก็คือความสวยงามของสีหน้าปัดไฟนะฮะ ก็เลยได้มาติดในอันดับไม่ใช่อันดับสิ ในรายสิบรายชื่อของเรานะครับผม ต่อมาจากซีรีส์เรื่องล่าสุด Kamen Rider Drive เลยนะครับ ก็ตัวนี้สามารถใช้เรื่องของอินฟราเรดนะฮะในการที่จะทำให้เกิดเสียงลูกเล่นต่างๆนะครับ ก็เลยติดในราย list ของเรานะฮะ แต่ว่าก็ยังมีเรื่องของที่ว่าต้องมีชิปคายเยอะถึงจะสามารถเล่นเสียงได้นะครับ ต่อไป Kamen Rider Fourze ครับ กับ ดี เอ็กซ์ Fourze Driver ครับ ก็เป็น ดี เอ็กซ์ ตัวหนึ่งที่มีความน่าสนใจครับ ซื้อมาแล้วไม่ผิดหวังกันแน่นอน เพราะว่ามีลูกเล่นเยอะแล้วก็สามารถเอาไปเล่นกันได้หลายตัวเลยทีเดียวนะครับ สาวในซีรีส์เดียวกันสามารถเล่นด้วยกันได้นะครับ ต่อไปซีรีส์ Kamen Rider Blade นะครับ เป็นพวกอาวุธนั่นเอง เนื่องจากอาวุธในซีรีส์ Kamen Rider Blade นั้นเป็นเรียกได้ว่าเป็นยุคแรกๆของการอ่านการ์ดเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดมากครับณจุดๆนั้นนะฮะ Kamen Rider Blade นะครับ พวกเครื่องอ่านการ์ดเราเซอร์ต่างๆนะครับ ซื้อมาไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ต่อมาครับ ซีรีส์ Kamen Rider Kabuto แน่นอนครับ ผมกำลังพูดถึง Kabuto Sector และ Gatack Sector ครับผม ก็เป็นสองเข็มขัดที่อยู่ในซีรีส์นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ความเท่ของมันครับ ของ Driver นี่มีความสวยงามในที่เป็นด้วงคาบุโตะแล้วก็ด้วงกาแท็กนะนะครับ มีความสวยงามทั้งไฟแล้วก็การลุกวิธีดีไซน์การเล่นนี่ทำออกมาได้ดีครับ ตัวนี้ได้ติดอันดับของเรานะฮะ ต่อไปครับ Kamen Rider คิบะนะเรามาถึงตัวที่ห้า Kamen Rider คิบะนะฮะ คิบะเนี่ย ตัวคิบะเบลนี่ถือว่าทำได้ดีมากครับ เพราะว่าถึงจะมีแค่ตัวคิบะเบลตัวเดียว แล้วก็ของที่แถมมาให้คือนกหวีดหกอันนะฮะ ก็สามารถเล่นลูกเล่นได้ค่อนข้างเยอะมากครับ มีเสียงออกมาให้เราได้ติดตามชมกันมากมายเลยทีเดียว ต่อมา Kamen Rider Decade นะฮะ นี่ก็เป็นเรียกว่าเป็นการอ่านการ์ดยุคหลังๆแล้วนะครับ แต่ว่าทำออกมาได้ดีมากขึ้นนะฮะ โดยการอ่านบาร์โค้ดครับ และเสียงที่ออกมาก็ดูเหมือนในซีรีส์มากกว่าที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ก็มีออกทั้งรุ่น Complete Selection อะไรมาด้วยนะฮะ ก็สามารถไปติดตามชมกันได้ครับ ต่อไปในเรื่อง Kamen Rider OOO นะครับ Kamen Rider OOO นี่ตอนที่ออกมาเป็นกระแสฮือฮามากก็คือการสแกนเหรียญ ซึ่งยุคหลังๆบันไดเนี่ยมักจะทำให้ไม่สามารถก๊อปได้นะฮะนั่นแหละครับ แต่ได้ขายของกันนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็น ดี เอ็กซ์ ที่มีความน่าสนใจในเรื่องการสแกนเหรียญ แล้วก็มีเหรียญให้เก็บมากมายก่ายกองเลยนะครับ ถึงจะไม่เก็บ ดี เอ็กซ์ ก็ยังสามารถเลือกเก็บกับ Candy Toy ได้ครับ ตัวต่อมา Kamen Rider Wizard อ่า ตัวนี้ใช้หลักการของเรื่องแม่เหล็กนะในการใช้การเล่นเสียงนะฮะ ต้องบอกว่าทำออกมาได้ดีมากครับ ใช้แหวนสแกนไปที่ข้างหน้านะครับผม ก็เลยต้องบอกว่าแล้วก็สามารถเล่นด้วยกันได้หลายตัว หมายถึงหลาย driver เอามาเล่นด้วยกันได้นะฮะ ต้องบอกว่าสุดยอดมากครับ และตัวสุดท้ายที่เราจะพูดถึงลืมไปไม่ได้นะครับ ก็คือของซีรีส์ Kamen Rider ไกมุครับผม ก็ตัวนี้ที่ติด list ตัวสุดท้ายก็คือเป็นเรื่องของ Lockseed ครับ ที่สามารถ apply เอาไปเล่นได้กับทุกอุปกรณ์ แทบจะเรียกว่าทุกอุปกรณ์ในซีรีส์นี้ต้องใช้ Lockseed เป็นตัวเล่นหลักเลยทีเดียวครับ ก็เลยติดในอันดับของเราวันนี้นะครับ ก็ทั้งนี้นะครับ การจัดอันดับนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจส่วนตัวการชอบส่วนตัวบ้างนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่มีรายอันดับอยู่ในใจนะก็ลองคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับผมก็อย่าลืมไปกดไลค์และก็ Subscribe ในเพจ The Exclusive All Review นะครับผม แล้วก็อย่าลืม Subscribe ใน YouTube ด้วย เพราะว่าเราจะมีคลิปดีๆให้คุณดูทุกสัปดาห์เลยครับผม สัปดาห์นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สัปดาห์หน้าจะมาพบกับหัวข้ออะไร ก็อย่าลืมติดตามได้ในรายการ The Exclusive All Review ทางแฟนเพจ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ทั้งวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณคลิปวิดีโอจาก Channel เจ็ด Review Toy ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม